แต่รับรองว่าดวงชะตาจะนำพาคุณกับเขามาพบมาเจอกันเพราะคุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ คุณกับเขามีดวงชะตาของกันและกัน และถือได้ว่าเป็นคู่แท้กันด้วยนะคะ คุณเชื่อไหมว่าไม่ว่าคนที่รักกันจะอยู่ห่างไกลกันสักแค่ไหน สุดท้ายก็จะมาบรรจบพบคู่กันอยู่ดีค่ะ แม้ว่าคุณเองเคยผ่านอุปสรรคปัญหาแล้วก็เบื่อหน่ายกับเรื่องของความรัก เจ็บปวดเรื่องของความรักมาก็เยอะ เรื่องของชะตาชีวิตก็แสนที่จะทุกข์ทรมานใจค่ะ คุณไม่ชอบเรื่องของความรักเลยเพราะว่าความรักทำให้คุณทุกข์ทรมานใจค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา คุณสองคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความรักรักร้าวมือที่สามหรือแม้กระทั่งความรักทำให้เกิดทุกข์ค่ะ จนอยากจะหันหลังให้กับความรักและก็ไม่อยากพบเจอเรื่องของความรักอีกเลย คุณและเขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวค่ะเพราะเลือกที่จะไม่มีความรักน่าจะสบายใจกว่าค่ะ แต่คนเราทุกคนค่ะมีคู่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาจะนำพาคู่มาให้คุณนะ ต่อให้คุณอยู่บนโลกกว้างใหญ่สักแค่ไหน ต่อให้คุณหนีไปไกลสักเท่าใดคุณจะได้พบเจอกับเขาค่ะ คุณเองเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆค่ะ หรือเขาเองก็เป็นผู้ชายที่ดีมากๆด้วยเช่นกัน คุณสองคนมีจิตใจที่ดีค่ะ เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนที่พูดน้อย กริยามารยาทก็ดีด้วยนะคะ ถือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่บุญของกันและกันเลยล่ะค่ะ คนดีก็ย่อมเจอคนที่ศีลเสมอกันใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ คุณสองคนเป็นคู่กันแล้วก็เป็นคู่แท้ด้วยค่ะ โชคชะตาจะนำพาคุณมาเจอกันในวันใดวันหนึ่งค่ะ เป็นวันที่คุณอาจจะไม่รู้ได้หรือว่ากำหนดได้ค่ะ แต่คุณเชื่อสิคะว่าคุณจะได้เจอกับเขา และเขาจะได้เจอกับคุณผ่านการช่วยเหลือกันค่ะ ไม่แน่นะคะ คุณสองคนอาจจะมีการทำธุรกิจด้วยกัน ไปเจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันค่ะ คุณก็จะมาช่วยกันในเรื่องของการค้ำจุนค่ะ จะช่วยกันส่งเสริมกัน แล้วก็ทำให้ชีวิตของกันและกันดีขึ้นด้วยนะ มันเป็นเรื่องของดวงชะตาค่ะ หากจะกะวันเวลาคงไม่ได้ แต่รับรองว่าดวงชะตาจะนำพาคุณกับเขามาพบมาเจอกันเพราะคุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะ แน่นอนจุดจบของเรื่องนี้คือการครองคู่รักกันอย่างมั่นคงและยาวนานค่ะ คู่กันแล้วอ่ะ ไม่แคล้วกันหรอกนะคะ และคุณจะได้เจอคู่สร้างคู่สม คู่บุญและคู่แท้ของคุณค่ะ กดรับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ